สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาการแก้ไข Error Code นะครับของ Canon IB407 นะครับสำหรับ Error Code ที่ขึ้นนะครับวันนี้ 5204 นะครับ
ถ้าขึ้นโค้ดนี้นะครับ ถ้าเราไปดูไล่ในตารางนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเครื่องปริ้นขัดข้องนะครับ
นี่นะครับโค้ดที่ขึ้นนะครับนี่โค้ด5204 นะครับ ตัวนี้ไฟก็จะพริบกระพริบนะครับตัวนี้ กดอะไรไม่ได้เลย เนี่ยไม่ไปเลยนะครับ กดอะไรไม่ได้เลย กดค้างก็ไม่หายนะครับ กดอะไรไม่ได้เลย อย่างที่เราเห็นไปนะครับกดปุ่มอะไรไม่ได้เลย
หรือกดรีเซ็ตจากเครื่องคอมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ วิธีขั้นตอนการทำของเรานะครับ นี่กดปุ่มเลยนะครับตัวนี้ไว้ค้างไว้นะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ ปุ่มยกเลิกปุ่มรีเซ็ตอะไรพวกนี้นะครับกดไว้ปึ๊บ ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มปิดนะครับ ค้างไว้เหมือนกัน แล้วก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็กด5ทีนะครับ2 3 4 5นี่นะครับแล้วก็ปล่อย เครื่องก็จะดับไปนะครับ เครื่องดับไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่เสร็จก็หายนะครับอาการนี้ และที่คอมผมนะครับต้องบอกก่อนที่คอมผมก็ไม่ได้โหลดโปรแกรมมาด้วย
โปรแกรมพวกเคลียร์โค้ดต่างๆพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับ หายไปแล้วนะครับ ขึ้นปกติแล้ว สำหรับบางท่านนะครับถ้าทำแล้วไม่หายนะครับ เราก็เปิดฝามา เราก็เลื่อนหมึกนะครับเลื่อนหมึก ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะขยับได้นะครับ
ถ้าตอนขึ้นโค้ด
มันจะดันไปสุดอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้าดันสุดอย่างเงี้ยถ้ามันแก้ไม่หายดันสุดอย่างเงี้ยบางทีมันแก้ไม่หายนะครับเราต้องเลื่อนหมึกเข้ามานี่ให้มาประมาณนี้นะครับ เลื่อนหมึกขึ้นมานิดนึง แล้วมันจะแก้หายนะครับเดี๋ยวเราลองมาปริ้นกันครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ จากตอนแรกที่ใช้ไม่ได้นะครับและเครื่องคอมผมก็ไม่เคยลงโปรแกรมพวกเคลียร์โค้ดต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเซตเครื่องนานหน่อยนะครับพอดีมันเหมือนเพิ่งเริ่มทำใหม่แต่แรกนะครับ เครื่อง เริ่มปริ้นแล้วนะครับ นะครับชัดปกตินะครับจากเมื่อกี้นี้นะครับที่เห็นนะครับอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยกดปุ่มไหนก็ไม่หายนะครับแก้อะไรก็ไม่ได้นะครับ เราต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับในการแก้มันและอย่าลืมนะครับเปิดฝาก่อนแก้ก็ได้ เราก็ดึงตลับหมึกนะครับให้ออกมาทางฝั่งซ้ายชิดซ้ายก่อนนะครับ เพราะถ้าเราสังเกตนะครับตอนที่มันเขียน Error code ตัวนี้นะครับ5204นะครับตลับหมึกนี่จะชิดขวาสุดเลยเราอย่าลืมดึงตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ และสำหรับการดึงตลับหมึกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยบางครั้งก็ไม่ต้องดึงมันก็แก้เองได้นะครับแค่กดปุ่มก็สามารถหายเองแต่บางครั้งกดปุ่มไม่หายนะครับก็ลองมาดูสังเกตที่ตลับหมึกนะครับถ้าตลับหมึกมันยังวิ่งสุดอยู่นะครับเราดึงขยับออกมานิดนึงมันก็จะช่วยได้นะครับ เนี่ยนะครับสังเกตนะครับเนี่ยตอนปกตินะครับเครื่องปกตินะครับ ดูตลับหมึกนะครับน่าจะขนานกับตัวนี้นะครับเนี่ยในฝั่งขวามือเนี่ยนะครับดูขนานเรียบไปกันนะครับแต่ถ้าตอนขึ้น Error code เสร็จนะครับ5204เนี่ยมันจะชิดขวาวิ่งในสุดนะครับจะอยู่ด้านในสุดเลยจะเห็นเลยว่าอยู่ขวาสุด สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ